ศาลเจ้าแม่การุ้งซึ่งชาวอุทัยธานีเคารพนับถือกันมาก และโดยเฉพาะทางกรมศิลปากรเขาได้มาสำรวจนะ ได้มาสำรวจก็ได้มาพบนะ ซากเมืองเก่าโบราณตั้งแต่สมัยทวารวดี เป็นเมืองเก่าเมื่อนับพันปีมาแล้ว นะที่เราเคารพนับถือ ท่านจะมีศาลศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี นะ อยู่ที่อำเภอหนองฉางนะอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ก็คือไปพบเขาโดยบังเอิญนะตั้งแต่อายุ ประมาณ20เศษๆมั้ง
ครับอาจารย์
นะ เดินทางไปที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
ฮะ
นะ แล้วมันผ่าน ศาลข้างทาง
ครับ
สมัยนั้นนะมันก็ยังเป็นศาลลักษณะเสาไม้แก่นเป็นศาลโบราณนะ
เล็ก
เป็นศาลไม้มุงสังกะสีอะไร
ๆครับอาจารย์
แต่ทีนี้รอบๆศาล มองเข้าไปถนนเข้าไป ศาลเนี่ยมันอยู่ในเวิ้งชายเขา
เวิ้งครับอาจารย์
มันเป็นเวิ้งหุบเขา
ครับ
มันเห็นเหมือนจอมปลวกรอบเลยนะ
ฮะ
แล้วสูงนะสูงเมตรกว่า2 เมตรนะ
ครับ
รอบศาลเอ๊ะมันอะไร ดูเหมือนจอมปลวก
ครับ
จนกระทั่งขากลับ เราก็พยายามเพ่งมองสังเกต จึงเห็นว่าอ๋อมันเป็นหลักที่เขาคล้องพวงมาลัย
ใช่ฮะใช่เป็นหลัก
นะ พวงมาลัยอะไรมันเยอะขนาดนั้นศาลก็เป็นศาลเก่าโกโลโกโส
ใช่ฮะ
นะแล้วทำไมมีคนมาบูชามาไหว้กราบขนาดนี้ เพราะไอ้พวงมาลัยเก่าเนี่ยเขาจะออกไปคล้องไว้ที่ ไอ้ที่เสาที่ปักหลักไว้เหมือนหลักมะพร้าวสมัยก่อนนะ
เหมือนว่าใช่
เหมือนหลักมะพร้าวเลยตั้งแต่พื้นดินขึ้นไปเนี่ย
ฮะ
สูงท่วมหัวเลย แล้วรอบศาลเลยอ่ะ
เป็นระเบียบเลย ถ้าเป็นระเบียบ
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะศาลนี้ไม่ธรรมดา ทำไมมีคนมาสักการะบูชามากขนาดนี้ ก็เลยศึกษาประวัติ ก็เลยรู้ว่าเป็นศาลเจ้าแม่การุ้ง ศาลเจ้าแม่การุ้งซึ่งชาวอุทัยธานีเคารพนับถือกันมาก และโดยเฉพาะทางกรมศิลปากรเขาได้มาสำรวจนะ ได้มาสำรวจก็ได้มาพบนะ ซากเมืองเก่าโบราณตั้งแต่สมัยทวารวดี เป็นเมืองเก่าเมื่อนับพันปีมาแล้ว
สมัยทวารเลยนะ
ยังมีคูน้ำคันดินอยู่
ฮะ
แล้วทีนี้ไอ้เรื่องประวัติเจ้าแม่การุ้งเนี่ยมันเป็นตำนาน มันเป็นตำนานพื้นบ้านที่นั่น
ครับ
มันเป็นลักษณะเมืองแม่ไม้นี่แหละ
โอ้โห
แม่การุ้งก็คือเป็นเจ้าเมืองไง
แม่ไม้
ในยุคนั้นสมัยนั้นนะ
เป็นแม่ไม้ครับอาจารย์
แล้วประชากรเขาก็ล้วนแต่เป็นหญิงทั้งนั้น
โอ้
ไม่ได้มีชาย
น่าไปอยู่เมืองนี้ ฮะน่าไปอยู่ นะฮะ
ในความเชื่อของคนบริเวณนั้นนะ
ครับ
และโดยเฉพาะเขาว่าบริเวณหลังศาลหรือใกล้ๆศาลนั่นนะเป็นแดนลับแลหรือว่าแดนเมืองบน
ใช่ครับใช่อาจารย์
ซึ่งยังเป็นเมืองเจ้าแม่การุ้งซึ่งท่านยังอยู่ที่นั่น
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ที่นั่น ทีนี้มันเป็นการนับถือเคารพนับถือส่วนตัวของเรา
ครับ
ก็เลยสร้างรูปบูชาท่านขึ้นเอาไว้เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
ขนาด5 นิ้วนะอาจารย์นะ
น่าจะประมาณปี 2552 มั้งที่สร้างไว้เนี่ยไม่ใช่เพิ่งสร้างนะ
เก่าแล้วนะอาจารย์นะอ๋อ
ประมาณปี 52
50 กว่าปีฮะ
10 ก็ 10 52ก็ประมาณ11 10 เอ้ย 14 15 ปีแล้ว14 15 ปี ก็เลยสร้างเอาไว้นะตอนแรกคิดว่าหมดไปแล้วด้วยซ้ำนะ
ฮะ
นึกว่าหมดไปแล้วจริงๆนะ พอนั่นจริงๆพอไปดูค้นดูจริงๆเอามันยังอยู่
ขนาดห้อยคอมีไหมครับอาจารย์
ไม่มียังไม่ได้ทำ
อ๋อเป็นบูชานะ
แม่การุ้งไม่ได้ทำ นะทำเฉพาะตั้งบูชาอย่างเดียว
อนาคตคิดว่าทำไหมครับเพราะศักดิ์สิทธิ์มากนะเจ้าแม่การุ้งเนี่ย
ก็ไม่แน่นะก็ยังไม่แน่
ฮะศักดิ์สิทธิ์มากเลย
อันนี้ถือว่าเป็นความเคารพนับถือส่วนตัวกันแล้วกันนะ
ครับครับ
เราก็เลยสร้างรูปเคารพท่านขึ้นไว้บูชา
อืม
เป็นนะ
เห็นว่าขอความรักนี่สมปรารถนาเลย
อ๋อ
นะฮะอาจารย์
ไอ้ประวัติที่ละเอียดจริงผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก
ครับ
เพราะไม่ได้เข้าไปศึกษานะ
ครับครับ
เอาเป็นว่าเป็นศรัทธาส่วนตัวก็เลยสรางขึ้นไว้บูชาอย่างนั้น
ครั้บ ฮะ ถ้าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ก็คิดว่าแม่นาคเนี่ยลงเป็นเจ้าแรกเลย
อ่า
ก็ไปโดยบังเอิญเหมือนกันแล้วก็ขอนะฮะ
อืม อ่า
ปรากฏว่าได้ครับอาจารย์นะฮะก็คิดว่า
ไปขอเรื่องความรักเลย
เออไม่ใช่ฮะขอเรื่องหนังสือขายดีอย่าตกงานครับ
<laughs>
ความรักไม่ได้ครับเมียดุครับ
อืม <laughs> เนี่ยก็เลยพอดีไปได้ช่างปั้นฝีมือดี
<laughs> สวยครับอาจารย์อาจารย์สวยมากเลย
ท่านอาจารย์สุบรรณในยุคนั้นนะ
สวยครับท่านทำสวยมาก
ท่านก็อยู่นนทบุรีนู่นแหละ
เออท่านทำสวยมาก
ไปให้ท่านปั้นให้
อ่อนช้อยอาจารย์นะเห็นครั้งแรกมีเสน่ห์เลยอะ
อืม พลิ้วมากอาจารย์สุบรรณเขาจะปั้นพลิ้วมาก
ครับพริ้วจริงๆนะฮะพริ้วจริง
นะผมให้ปั้นเจ้าแม่ตะเคียนปั้นพระอุปคุตโอ้โหเยอะมากยุคนั้นนะ
ๆอ๋อครับอาจารย์
ตั้งแต่ประมาณปี 50เป็นต้นมา
ปัจจุบันท่านยังปั้นอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้เห็นไปปั้นพุทธรูปใหญ่ๆซะส่วนมากนะ
อ๋อ
รับงานตามวัดปั้นพุทธรูปหลายๆเมตรอะ
โอ้แต่แม่พริ้วมากนะฮะพริ้วมากเลย
อย่างนั้น
พริ้วมากเลย เนี่ยครับแฟนๆนะมีวัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมนะเรื่องเกี่ยวกับความรักขุนพงขุนแผน
อืม
มีเจ้าแม่การุ้ง กราบไหว้มันยังไม่มีรูปเคารพ ก็อธิษฐานจากรูปนะ
อ่า
เพราะว่าท่านอาจารย์คมนี่กิตติศัพท์อยู่แล้วนะครับว่าขอแค่รูปก็ศักดิ์สิทธิ์ ก็คิดว่านะอาจารย์ภาวนานะฮะว่ายังไงก็
ก็อธิษฐานนึกถึงเจ้าแม่กาลุงก็แล้วกัน
ครับอธิษฐานเจ้าแม่การุ้ง
นะ อันนี้นึกถึงท่านนะถ้า
ครับครับ
ท่านช่วยได้สำเร็จแล้ว
ครับ
ก็ให้ไปสักการะบูชาท่านที่ศาลของท่าน
เป็นเงื่อนไขครับเป็นเงื่อนไขโอเคครับก็คลิปนี้ต้องขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์คมกลับขอบพระคุณครับ
นะ ครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณทุกท่าน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ